ทีนี้วิธีการจะวินิจฉัยได้ยังไงระยะเบื้องต้นตั้งแต่มีอาการนะคะตั้งแต่ยังไม่มีอาการคือเป็น subclinical ก็คือยังไม่มีอาการหลอดเลือดตีบลูเมนยังต่อท่อเรายังกว้างอยู่แต่มีการขยายหนาตัวของผนังหลอดเลือดจนกระทั่งมีการตีบนะคะการวินิจฉัยอาจจะแบ่งง่ายๆออกเป็นสามอย่างด้วยกันหนึ่งนะคะการทำอัลตราซาวด์ก็เหมือนเราอัลตราซาวด์ check up ทุกปีก็คืออัลตราซาวด์ช่องท้องดูตับที่มีเนื้องอกหรือเปล่ามีตับแข็งมีก้อนมีมดลูกเราดีอยู่หรือเปล่าใช่ไหมคะอันนี้คือทำเหมือนกันเลยเป็นคลื่นอัลตราซาวด์ที่ส่งมาแล้วก็ส่งภาพเงาสะท้อนของตัวหลอดเลือดเข้ามาเป็นชั้นของผนังหลอดเลือดเดี๋ยวจะให้ดูรูปถัดไปนะคะถัดมาก็คือการเอ็กซเรย์อีกสองชนิดก็คือ ซี ที เอ หรือ เอ็ม อาร์ เอ ภาษาไทยก็เรียกว่าคอมพิวเตอร์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ส่วน เอ็ม อาร์ เอ เรียกว่าเอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็กนะคะสองอันนี้ก็มีข้อดีค่ะคือเห็นเนื้อสมองเลยนะคะแต่ก็มีข้อเสียเดี๋ยวที่จะกล่าวไปถัดไปอันสุดท้ายก็คือ angiogram ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย วิทยาการเราไม่ดีมากขนาดนี้สมัยก่อนเนี่ยเวลาเราเป็นโรคหลอดเลือดเนี่ย โดยส่วนใหญ่ผู้ป่วยจะต้องได้รับการทำ angiogram เป็นส่วนใหญ่แต่เนื่องจาก ปัจจุบันสิบปีนี้เอ็กซเรย์พัฒนาดีมากขึ้นนะคะเราสามารถทำ ซี ที ในผู้ป่วยได้ครอบคลุมเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยนะคะทำให้เรารู้สาเหตุของโรคหลอดเลือดได้มากขึ้นนะคะ แบ่งง่ายๆออกเป็นที่เราจะต้องสนใจก็คือสามคอลัมน์แรกนะคะอันแรกก็คือตัวอัลตราซาวด์เรียกภาษาอังกฤษก็คือ duplex carotid duplex นะคะอันนี้ก็มีข้อดีคือหนึ่งทำประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็เสร็จนะคะผู้ป่วยที่ตัวอ้วนกลัวที่แคบนะคะก็สามารถทำได้นะคะทำบ่อยแค่ไหนก็ได้เพราะไม่ใช่เจอรังสีเป็นการทำอัลตราซาวด์แต่ก็มีข้อเสียค่ะด้วยความที่เขาทำอัลตราซาวด์เนี่ยความเชื่อถืออยู่ที่บริเวณคอเป็นส่วนใหญ่หลอดเลือดที่ในสมองเนี่ยจะบอกไม่ได้นะคะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น operator dependent ก็ต้องจบหรือได้รับการศึกษาหรือว่ามี certificate เกี่ยวกับการทำอัลตราซาวด์มาโดยตรงนะคะสุดท้ายก็คือสองอันหลังนะคะถ้าต้องการเป็นดูเนื้อสมองว่ามีตีบมีแตกหรือเปล่าก็ต้องเป็น ซี ที เอ ซี ที แล้วก็ เอ็ม อาร์ เอ หรือ เอ็ม อาร์ ไอ นะคะเพื่อดูว่ามีเลือดของเส้นเลือดสมองตีบหรือแตกหรือเปล่านะคะก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันค่ะ ซี ที ทำเร็วมากนะคะ ซี ที เข้าไปหัวเสียบปุ๊บเข้าไปในอุโมงค์ประมาณสิบนาทีห้านาทีก็รู้ผลละว่าเส้นเลือดตีบเส้นเลือดแตกนะคะคนที่กลัวที่แคบคนที่หายใจไม่ดีมาถึงซึมใส่ท่อช่วยหายใจอยู่ก็สามารถเข้าไปทำได้เพียงประมาณห้านาทีก็รู้แล้วว่าเส้นเลือดตีบเส้นใหญ่ไหมเส้นเลือดแตกหรือเปล่าเพื่อจะได้รับจะได้รู้ว่าต้องผ่าตัดหรือเปล่านะคะ แต่ก็มีข้อเสียคือไม่เห็นเส้นเลือดนะคะจะต้องฉีดสีเข้าไปเพราะฉะนั้นคนที่แพ้ไอโอดีนนะคะคือแพ้อาหารทะเลก็ไม่สามารถทำได้ในขณะที่ เอ็ม อาร์ เอ ช่องที่สามนะคะก็คือ เอ็ม อาร์ ไอ เอ็กซเรย์ด้วยคลื่นแม่เหล็กมีข้อดีค่ะก็คือเห็นหมดเลยเนื้อสมองเป็นยังไงหลอดเลือดเป็นยังไงนะคะแต่คนที่กลัวที่แคบนะคะไปอยู่ที่อุโมงค์นานๆอยู่นิ่งๆประมาณหนึ่งชั่วโมงเอาอะไรมาครอบหัวไว้อึดอัด ทนไม่ได้นะคะ มีเยอะเหมือนกันที่ทำไม่ได้ สอง คนไข้ที่หายใจไม่ดี ชีพจรไม่สม่ำเสมอ ไม่สามารถทำได้นะคะ สุดท้ายก็คือ angiogram มีข้อดีไปหมดเลย excellent excellent คือเห็นหมด เห็นทุกอย่าง เห็นหลอดเลือด เห็นหมดเลย แต่ไม่เห็นเนื้อสมอง นี่คือข้อเสีย ข้อถัดมาก็คือโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดสมองเส้นเลือดตีบนะคะ จากการทำประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอง สามก็คือคนที่แพ้ไอโอดีน แพ้อาหารทะเลก็ทำไม่ได้ คนที่เป็นโรคไตก็ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่องสุดท้ายตัดทิ้งเลยค่ะ เป็นทางเลือกของหมอทุกท่านเป็นอันสุดท้ายนะคะ ถ้าเลือกได้ก็จะเลือกเป็นสามช่องแรก ข้อดีข้อเสียต่างกัน ช่องแรก screening จะดีที่สุด คนที่ไม่มีโรคอะไรทำอัลตราซาวด์ปลอดภัย ถ้ามีอาการแล้วยังไงก็ต้องไปดูเนื้อสมองว่ามีเส้นเลือดตีบแตกหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ซี ที หรือ เอ็ม อาร์ ไอ ก็จะช่วยได้คำตอบมากกว่านะคะ